เชี่ยน่ารถโลมาด้วยว่ะ
ไอ้นุกมีไอ้นุกมีไอ้นุกมี
กันบูดไปก่อน
อ๋อพี่จะขึ้นรถโลไปเหรอ
ฮัลโหลเมียวว่าไงน้องฮัลโหลเมียวว่าไงน้อง
เฉินพี่เฉินพี่เปเขาบอกเขาคุยกับตำรวจอยู่สองคันนะพี่ตรงสะพานสวนสนุกอะเอาไงพี่
เปตีเขาบอกคุยกับตำรวจอยู่สองคัน
สะพานสวนสนุก
สะพานสวนดุกอ๋อกูเห็นแล้วตำรวจสี่คันฮอหนึ่งมึงใช่กูเป็นพี่อะไรล่ะ
โอเคพี่โอเค
ไอเด็กเฮีย เดี๋ยวโทรมาบอกพี่พี่เปคุยกับตำรวจอยู่สองคันตรงไอ้สวนสนุก ดีนะเราเห็นก่อนแล้ว
รออะไรอะพี่เดี๋ยวไปเบิก
เด็กเฮียอย่างนี้ไอสัตว์เมียวลอกกูไปโดนจับ
พี่มีรถโลที่มันไม่มีของงานดำปะ
โหไม่มีก็เต็มคันเต็มลำเลยบอกให้แต่ละคัน
เอ้ ยรถรถธรรมดาก็ได้รถธรรมดา
เฮ้ยไอเซร่าส่งส่งจีมา
แต่มันเป็นรถ
เซร่าส่งจีมา
ที่ไหนเนี่ย
อ๋อติดคุก ซูเปอร์แม็กเอามันเขียนเสาแปด
จะไปแหกไหมอะ แปดแปด ได้อยู่นะพี่
โหก๊อตงานไวนะ
ต้องไวอ่ะพี่บอกว่าถ้าได้ยินเสียงรถแท็กโหลดเลย อ่ะผมบอกก่อนนะ
ไม่พี่ส่งจีให้มันเดี๋ยวพี่ส่งจีให้มัน
ถ้าถ้าตำรวจชาร์จผมไม่ลงไปนะ
ทิ้งนะ
<laughs>
ทิ้ง ทิ้ง
คุณยืนก่อน โหลนกว่าไงเพื่อน โหลนก กูกูไปช่วยพี่เซแหกคุกแป๊บนึงแต่บอกทุกคนในดักแชทไปละ มึงเลือกที่มันแบบว่า คนเยอะๆอ่ะ
ก็แต่เราไม่มี cut off มาเนี่ย
เออเออ เร็วๆได้พี่
เราควรจะหยิบ cut off มาก่อนนะ
คัดออฟมาก่อนผมไปหยิบคัดออฟก่อนได้ได้ได้
ดีกว่าไหม อย่างน้อยแม่ง จี พี เอส มันจะวิ่งติดตามเราไปเรื่อยๆอ่ะพี่กลัวเดี๋ยวเขาชาร์จสองศูนย์เราชิบหาย
เออโอเคได้พี่ได้ มีกล่องซ่อมก่อน
เออเดี๋ยวพี่ติดของซ่อมไปด้วย ผ่านสอนอเลซายเขาดิ เช็คหน่อยเช็คเรตติ้งก่อนแม่งใกล้เยอะเปล่า
ได้ได้ได้คุณน้ำมันกัน ผมว่าไม่มีอยู่อ่ะตำรวจอ่ะสนเลทรายอ่ะน่าจะไล่เพื่อนเราอยู่นี่แหละไอ้เหนียวโดนไปแล้วใช่ปะ
ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นไอเหนียวนะไอไอเซล่าว่ามันช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนไอนี่น้องรอดแต่มันเกม
ไอ้เหนียวโดนเนาะ โอเคงั้นก็ไอ้เป
มันบอกว่ามันบอกว่าถ้าทิ้งมันลงก็ทิ้งเลยแต่มันสู้พี่ก็เลยด่ามันไปแล้ว
อีกคนนึง ว่า
<laughs> พี่ก็บอกว่ามันโง่ แล้วพี่ก็ถามว่าพ่อเป็นน้องพีเหรอสู้เพื่อพ่อสู้เพื่อพี่อะไรก็บอกให้หนี
<laughs> ไม่มีอะไฟอะผมบอกให้หนีอย่างเดียว
ไม่มีไฟเอาเฮียอะไรมาไฟตอนนี้โอ้โหกี่คนเอง
เฮ้ยพี่บอกเทล่าเต็มตัวเลย พี่เอาคันออกมายัง
เอามาแล้วเอามาแล้วไอ้เฮียมันจะเบิกรถยังไงวะ
เออเอาเดี๋ยวเอามาคัดออฟแล้วไปเบิกเมืองบนเลยพี่จบ พี่เร็ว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  ตัดเลยพี่ตัดเลยได้ปะ
อย่าเสียกดเคสไอ้เฮียสวะ
โอ้โหชุดไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้เฮียเอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชุบไปพาไปเบิกรถก่อนแล้วก็ให้เขาไปเอง
ชุดแม่งโคตรเด่นเลยสัตว์ มึงดูชุดมันสิ จะรักแก๊งเฮียตอนนี้ไว้สัตว์ เราไปทางแปลกเหรอ
ชิปโทรมา ชิปว่าไงชิป ชิปว่าไงน้อง airdrop ตีสองเล่นป้าส้นตีน <laughs> มึงอยากเล่นมึงเล่นเลย
เฮ้ยไอ้ลุกไอ้ลุกส่งจีมาบอกว่ายืนตรง เอ็น ที อาร์ เปล่า เอ็น ที อาร์ อยู่เต็มแก๊งเลยเอ็นทีอาร์
เออน่าสนใจนะน่าสนใจนะน่าสนใจนะ
อยู่เต็มแก๊งเลย
ดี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  พี่รักชัดเลยใครใคร
เฮ้ยพี่ว่า เอ็น ที อาร์ ไป airdrop ไม่
ใคร
เอ็น ที อาร์ ไป airdrop อย่าลืม
เออว่ะเอ้ยแต่ airdrop airdrop ตีสอง
มันเยอะมันเยอะเกือบ สามสิบ
airdrop ตีสองมันไม่ค่อยเล่นกันนะพี่
มันเกือบสามสิบอะเองว่ามันเล่นปะล่ะ
โอ้
ยี่สิบอะยี่สิบกลางๆอะ
<laughs> ไป airdrop กับมันปะล่ะ
ไปดูอ่ะ ไอ้เหี้ยเราเกมไม่ง่ายเลยนะก๊อต
ไม่ได้พี่เล่นไม่ได้ airdrop ว่ะผมบอกให้ไม่หมอเขามี
พี่ว่าตำรวจอาจจะมาดูนะ ไม่แต่ถ้าเราไปยืนยืนมันก็แปลกๆปะ
เขาช่วยได้นะเว้ยพี่หมออ่ะ
ใช่ไงหมอมาจับส่งตำรวจไง ถูกเวลาหมอมาจับส่งตำรวจไง
อืมเราเอาไปยืนได้พี่ไม่มีใครสงสัยหรอกไอพี่เซเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยรูปเก่าด้วยไอ้สัตว์ ดูผิดเอาอยู่น้ำตื้น ไอ้เด็กเหี้ย อยู่น้ำตื้นนะอยู่น้ำตื้น
เฮ้ยพี่รถตามมาข้างหลัง
ถามจริง
จริงๆตะคุ่มตะคุ่มผมแอบก่อน ไม่ตามคนเคยโอเปียมสัตว์เฮ้ยพากูหลอนด้วย
เชี่ยเอ้ยพาโลกเลยเมื่อกี้
เนี่ยพี่เห็นเป็นเห็นรถเหินไหมข้างหน้าเนี่ยซ้ายมือ
กาดทิ้งศพเหี้ยเซให้มันเอาไปเลย
<laughs> ซ้ายมือแหละคันนี้แหละ
โอ้ยสัตว์เลย กลางน้อยพี่โยนศพไปเซลงพื้นให้เขามาหยิบแล้วเราไปเลย
<laughs> เอาไปเลยครับ
ใช่เอาไปเลยอย่างน้อยก็เสียเสียลึกซูเปอร์แม็ก ไม่แต่มันสลบมันไม่รู้หรอก จะใส่ชุดมาเฮี้ยมากพาคนอื่นเกมหมดเชื่อไหม
ไม่เดี๋ยวเราไปปล่อยเขาไว้ตรงที่เบิกรถเมืองบนนะพี่แล้วให้เขาไปเปลี่ยนชุดก่อนค่อยค่อยมาหาเรา
เออเห็นด้วย
ไม่งั้นไม่งั้นชิบหายกันหมด
เฮ้ยตรงเมื่อกี้เวลาเปลี่ยนสภาพป่ะอ๋อเปลี่ยนไม่ได้นี่หว่า
ไม่ได้พี่นอกเมืองไม่ได้ต้องพาเขาไปเบิกรถก่อน
โอ้โหพี่ว่ามันเกมในเมืองว่ะ
ไม่เกมหรอกพี่ ถ้าเกมก็เจอกัน
ก็แล้วแต่เวรกรรมเหรอ เออถ้าเกมก็แล้วแต่เวรกรรมแล้วล่ะ
ตัวใครตัวมัน
แต่คนดีๆใครเขาขับแท็กมาวะก๊อตตกปลา
อ้าวพี่โถอ่อยสาวอย่างเงี้ยแอลสาวไง
อ๋อมาหาแฟน
ถูก
เออเออเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ ดูไว้เจอไอ้ดอกลูกม่วง
ดูไว้เจอ <laughs> โรนัลโด ไอ้เหี้ยโจชัวร์
เอาไอ้เฮียลูกแดงมาอยู่ใกล้เราด้วยว่ะไอ้สัตว์ ลูกแดงอยู่ขวามือนี่เองก่อน
เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาดู พาที่ไปเบิกรถกัน
ไม่มีใครเก็บเก็บฟรีได้ไว้เฮีย
เราไม่ได้ใส่ชุดแก๊งกันดิพี่มันเก็บไม่ได้
ไอ้เซรา
<laughs> เออเออน่าสนนะบอยเขาตื่นมาแล้วไปดู airdrop ก่อน
ทุกอย่างทุกอย่างมันอยู่ในแผนการเราอยู่แล้ว เออของข้างในของข้างในของข้างใน สวยน้อง ไอ้เซ่ฝือแล้วไอ้มึงไปเปลี่ยนชุดแล้วเสร็จปุ๊บมึงหาจังหวะไปเก็บ
พี่เบิกรถเลยเขาไปเปลี่ยนชุด
airdrop ถ้ามึงถ้ามึงมีจังหวะมึงเก็บ airdrop ก่อนลูกแดงกูว่าได้เก็บฟรี
ฟรีเหรอวะ
พี่เบิกรถก่อนพี่เบิกรถก่อนพี่เซพี่เบิกรถก่อน
กูคิดว่าฟรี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 มึงเบิกแล้วก่อนไหม
พี่เป้าไม่รู้อะแต่โชคดีแล้วกัน ไอ้นุกจีมันอยู่ไหนวะพี่
เอ้าไอ้ทำไมส่งจีมานู้นวะจอร์ด
อืม
ก็เห็นจีไหมเห็นจีจอร์ดปะ
ผมเห็นจีแต่จีนุกเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้จีจอร์ดเห็นปะเห็นจีจอร์ดปะ
เนี่ยนุกอยู่เนี่ย ให้ผมเอาจีออกก่อน
ศูนย์จุดหก อ่ะเอาเอาออก
อ่ะ
อ่ะแล้วฝากรับจอร์ดหน่อยจอร์ดว่าไม่มีรถ
ที่เดียวกันปะ เอาได้ได้ได้ผมรับ
อ่ะ พี่ตกปลารอน้อง ไง what's up ไง what's up man
เอาเชิญ
วาย โอ
เนี่ยพี่
นี่พี่ตกปลากับแก๊งนี้นี่พี่
นี่ วายโอ
มาเขา
แก๊งนี้
เขามาตกกับลูกอ่ะ
พี่แก๊งแก๊งนี้เขาให้ตกปลาด้วยพี่
พี่เมียวเขามาตกกับ
นี่แก๊งนี้
เอ้าขออนุญาตตกปลาด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยยังโอมหายเลย ไอสัตว์ที่ยังยังโอมอยู่เลย
เอ้าไอ้เหี้ยปากดีทำเหี้ยเลยอะ ลูกมึงไง ไอ้ยกุยเบ็ดกับเหยื่อ
ตรงตรงตรงนี้ไม่โดนจับแน่นอนพี่
คุณคุณรบกวนช่วยผมด้วยได้ไหมฮะถ้าตำรวจมา คุณครับ แต่ว่าตกปลาผมให้คุณหมดเลยเอาไหม
ทำไมอ่ะ
เอ่ออย่าอย่าให้คำว่าทำไมได้ไหมฮะ เอาเป็นว่าผมตกมาที่ผมที่ผมตกมาผมให้คุณหมดเลย
ช่วงนี้พี่ผมกำลังทำอันนี้อยู่ ทำบุญ
เมียว
เออ
ไอ้พวกมึงเอาเหยื่อเอาเหยื่อเปล่า
กูมีเหยื่อเยอะนะกูซื้อมาเยอะ
ไอ้ที่ที่เขาแต่งตัวต่างจากเดิมตรงไหนวะไอ้หน้าสัตว์
เหี้ยรอยรอยสักเป็นคนใช่อ่ะ
โคตรท้องเลย
ไอ้ที่ลูกมึงถ่ายมึงเมื่อกี้ไอ้โง่ไปจกหากูเลยไอ้เหี้ย
เปลี่ยนทรงแล้วนี่ไงเฮียดูหนวดกูที่นี่
พี่ไม่เปลี่ยนเสื้อล่ะพี่
โอ้ยสัตว์เอ้ย
คุณคุณตกให้คุณหมดเลยอย่าลืมนะตำรวจมาช่วยด้วยนะผมขอรถคุณเอาไปได้ปะเดี๋ยวให้ให้ตังค์ ถ้าตำรวจมาผมขอขึ้นรถห้าร้อยโลคุณไปได้ไหม
มอมอมอช่วยใครไม่ได้เป็นแก๊งกันหรือเปล่า
อ่ะไม่ได้เป็นแก๊งครับเป็นประชาชน
ไม่ใช่แก๊งครับไม่ใช่แก๊ง
อันนี้เป็นครอบครัวเล็กๆครับ
ชื่อครอบครัวอะไรนะของเรา
คริสเตนเซ่นคริสเตนเซ่นครับผมเป็นพ่อบ้านเป็นศาสนาคริสต์ครับที่ผมนับถือกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่จอดตรงนี้ก่อนแป๊บ
ว่าแต่ลูกชื่ออะไร
เอาเหยื่อเบ็ดเปล่ากูมี
ว่าแต่ลูกชื่ออะไรครับ
เลขสองห้าห้า
ขึ้นรถแบบ
สวยสวยสวย
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกครับ
อันนี้ให้คาเบ็ดมึงช่วยช่วยตกปลาเขาเร็วเขาได้ช่วยเหลือเรา
ให้กูสิ
ไม่ได้ผมเป็นครอบครัวนี่ครับ
แปดเก้าพี่
เร็วครอบครัวคริสเตนเซ่นเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเป๋า
ชื่ออะไรนะครับ
คริสเตนเซ่นเอามึงจำชื่อครอบครัวเราไม่ได้ได้ไงเนี่ย
ชื่ออะไรนะครับ
คริสเตนเซ่น
ไม่ใช่พี่ลูกเขา
เอาไอ้เฮียเราไม่ถามล่ะ เออกระเป๋า เอา ใครใครใครเอาเหยื่อใครนี่
ห้าร้อยโลใครอ่ะ
เฮ้ยใครเขาทำเฮียอะไรอ่ะ
พี่พี่เฉิน
เฮ้ยห้าร้อยโลใครอ่ะ
ไอ้นุกไอ้จะนุกไอ้จะ
ดูมันออกไม่ได้
เออปิดตำรวจได้ไม่เห็น
จะโดนตรงมึงเนี่ยไอ้เฮีย
แล้วมันออกยังไงล่ะ มึงให้เว้นให้มันออกได้หน่อยดิ
เอา
ไอ้นุ๊กเปิดล็อกเลย
ไอ้เหี้ยไปมุมอื่นไอ้นุ๊กไอ้เฮีย
พี่ดูพี่ดูเจ๋งอย่างนี้ไม่
เฮียวิ่งยังออกไม่ได้เลยสัตว์
ไอ้เฮียครอบครัวคริสเตนเซ่นเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะเพื่อน ถ้าเราเสียใครสักคนไปใครจะนำสวดวะ
พี่ลูกขอเบ็ดขอเยอะหน่อยพี่
มานี่มานี่เลย
ไอ้เหยื่อแบ่งกันเลยเหยื่อไอ้นี่แบ่งกันเลยเบ็ดอะ
จะมีเบ็ดปะ
ไปให้ให้ต้าหน่อยดิ
อะไรมีมีเบ็ดมีเบ็ดพี่มีเบ็ด
หนึ่งสามเจ็ด
พี่เห็นไม่ตกหรอครับพี่เห็น
ขอเบ็ดหน่อยดู
ได้แล้วพี่รอแป๊บนึงนะ
ว่ามุมนี้ไม่ work ว่ะกูไปมุมคนเยอะๆได้ป่าวะ กลางๆอย่างเงี้ย
เยอะ
ก็ยืนกลางๆเดี๋ยววะกูว่าตรงนี้ไม่ work ว่ะ
พี่หนึ่งพี่เปล่าอะไรนะ
พี่พี่พี่เดินพี่เดินถามเลยดิ
ว่ากลางๆกลางๆ work กลางๆ work สัตว์มานี่มานี่
พี่ก็เดินเลยพี่ก็เดินเลย
เอารถไปด้วย
หน้าพี่ข้างหน้าพี่เฉิน
นี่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 
ข้างหน้าข้างหน้าน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้น
เออ
ได้หน่อย
นี่ตรงนี้อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงไอ้เหี้ยมันเป็นรูว่ะกลับดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ว่ะ
ตรงนี้ดีกว่า
เออเดี๋ยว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 
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า
สวัสดีครับพวกผมครอบครัวคิดเจนเซ่นขอตกปลาด้วยนะครับ ผมมาตกปลานะครับไม่ได้มาก่อกวนนะครับมาตกปลาครับ
เป็นครอบครัวเล็กๆครับ
ใช่ครับ
ครอบครัวเล็กๆเท่าที่
ครอบครัวคิดเจนเซ่นของผมขออนุญาตด้วยนะครับตกด้วยนะฮะ
ไอ้เอ้ยใครยังไม่มีเหยื่อมีเบ็ดมามามา
อันนี้คืออันนี้คือเลขเล็กใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับครอบครัวเล็กๆครับอยู่กันสิบนิดๆครับ
แต่ผมไม่เลยครับ
ผู้เชี่ยอะไรอ่ะ
เสียงคุ้นจังเลยพี่สนุกหรือ
เป็นอาหารเอ่อพวกของตกปลาผมให้ได้หมดเลยแต่ถ้าตำรวจมาอย่าล็อกรถได้ไหมฮะ
เดี๋ยวมึงมึงเป็นเอลวิสเหรอ
รถคุณคันสีแดงกับคันสีเหลืองมาฮะ
หนวดเหี้ย
คันสีแดงกับคันสีเหลืองดำนู่นครับ
เอ่อช่วยเอามาจอดใกล้ตรงนี้ได้ไหมฮะ
เขาจะงัดไหมอ่ะ
เอ่อไม่ไม่ต้องห่วงครับไม่งัดเดี๋ยวให้เงินเงินค้ำประกันไว้ก่อนเลยแสนหนึ่งโอเคไหม
ได้เลยครับพี่เลขกระเป๋าหกศูนย์สี่ครับ
โคตรไว
โอ้ย
พี่หนูมีห้าร้อยโลนะครับ
กระเป๋าหกห้าหกครับ
กระเป๋า
อันนี้อันนี้ร้อยเงินป่ะเนี่ย
ไอ้เก็บ
ไม่ไปไปเอารถมาจอดรอไว้ก่อนได้ไหมฮะไปเอารถมาจอดรอแถวนี้ได้ไหมฮะ
เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้เลยใกล้
ไหนชัวร์ป่ะเนี่ยคันไหนเนี่ยขอขอเช็คก่อนไม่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 ได้ขโมยครับไม่ได้ขโมยขอดูก่อน
เขาเขาจะขโมยรถหนู
ไม่ขโมยครับไม่ขโมยอ๋อคันนี้ใช่ไหมขออนุญาตดูก่อนขอดูก่อนมันจริงปะเนี่ย
ขโมยรถ
ไม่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 ขโมยไม่ขโมยเอางี้ให้ดูบัตรประชาชนก่อนอันนี้
ไม่
นี่เห็นไหม
โอ้โห
โอเคนะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอดูก่อนขอเช็คก่อนโอเคสวยนี่ที่ตกปลาพี่ให้หมดเลยเป่าเป่าเอาไปหมดเลย
หกศูนย์สี่ครับพี่
ขอแค่อย่าล็อกรถตอนตำรวจมาแค่นั้นพอ
โอเคครับพี่
สองศูนย์สี่นะ
หกศูนย์สี่ครับหกศูนย์สี่โอเคครับพี่
พี่ครอบครัวคิดจะเส้น
ได้น่าตรวจมากเลยฮะ
อืมพี่ครอบครัวคิดจะเส้นไปแล้ว
เร็วๆเฮ้ยเรือตำรวจเฮีย
อะไร
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย
เรือนายกไอ้เหี้ยมีปืนด้วย
เหี้ยตกใจหมดเลย
ไอ้เฮียพากูโลกด้วยสัตว์
ด้า
ดาน
รถแล้วไอ้เหี้ย
เฮียกูคิดว่าใช่กูไปก่อนนะกูไม่รอนะกูบอกก่อนนะชั่วโมงเนี้ย
ทหารพี่ทหาร
พี่เขาบอกให้เราขึ้นพี่
ขึ้นไปทำเฮียอะไรขึ้นไปส่งตำรวจดิ
ไป
มึงจะไปส่งตำรวจดิมึงเฮียพามึงขึ้นไปส่งตำรวจดิสัตว์
อะไรของมึงเนี่ย
มันล่อต้องตีด้วยดู
แต่สนุกเลยนะ
พี่ยิงได้ไหมครับพี่
อย่ายิงสามชาด้วย
ลมดีนะไอ้เฮีย
ปืนที่ปืนที่อยู่ข้างหน้านี่ของเล่นปะครับพี่
เชี่ยนี่กูต้องตกปลาสิบหกชั่วโมงเดี๋ยววะ
พี่เขายิง
ไป
หมู
ขึ้นตำรวจแล้ววะ
พี่เขายิง
แล้วพี่
พี่
โลกอะไรวะมึงโลกอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่มันไม่ขึ้นจุดหรอพี่
มันไม่ขึ้นจุดไม่ใช่หรอขึ้นหรอ
ขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้น
รู้
อันอันนี้นี่อะไรกันมาคะ
เปล่าครับเปล่าครับเปล่า
อ๋อคือพอดีพวกผมครอบครัวคริสเตนเซ่นนะครับชอบชอบตกปลาเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ชาวบ้านไล่ครับแบบพวกผมมัน
ใช่ครับ คือผมเพิ่งแยกกับครอบครัวเก่านะครับครอบครัวโลเปสครับเพิ่งแยกกันมา
นามสกุลคุณ
คุณคุณนามสกุลคุณ
ใช่ครับเพิ่งแยกกับครอบครัวโลเปสมาครับมาออกมาอยู่กันเองแล้วครับคริสเตนเซ่นครับครอบครัวผม
บ้านเรามีกี่คนนะบ้านเรา
ก็สิบสิบนิดๆครับประมาณสิบสิบแปดมั้งครับประมาณ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเด็กเด็กบ้านเรามาอีกครับพี่ประมาณสองคน
โอ้เยี่ยมเลยกันเยี่ยมเลย
จะตกปลาพี่งานเราจะได้เสร็จไวๆ
ไอ้ว่าแต่มึงอ่ะมึงอ่ะมึงเอาเบ็ดไหม
ผมแดงมาเลย
เฮียสามสี่
ตกอยู่
ยังไงวะ
นี่ไงเนี่ยผมมาแล้วเนี่ยพามาแล้วเนี่ย
โอ้ยเอ้ย
ให้มันไปจอดไกลได้หรอวะ
ไม่น่าได้
เสียงเสียงรถเด่นมากเลยนะครับพี่
ดูทุกคนกลัวแปลก
พอดีพวกผมตื่นเต้นที่ได้ตกปลาพร้อมกันครั้งแรกนะครับในครอบครัวพอดีปกติจะแยกกันมาตกครับ
เขาปลอมเสียงด้วยเหรอ
พูดไปขนาดนี้ไม่ต้องปลอม
ว้าวเส้นน้อง
เออทำไมทำไม
อันนี้ครับครอบครัวมาใหม่ครอบครัวมาใหม่ครับครอบครัวที่เจนเซ่น
ใช่ครับนี่น้องๆในครอบครัวครับ
ตกปลาตกตกปลาเขาเตรียมอะไรกันบ้างกันหรอครับ
สวัสดีครับ
ตกเบ็ดไงล่ะน้อง
ๆ
ผมเตรียมหน้ากากดำน้ำกับยาวิ่งครับ
แล้วมีเป่าอะไร
หลังจากเราตกปลาเราจะได้มีมีปลาไว้ทานข้าวกันนะคืนนี้ใครนำสวด
เย้
ๆเอ๊
เดี๋ยวพี่บังมานะครับพี่บังปลอมตัวเนียนมากครับ
ปลอมตัวคืออะไรหรอครับ
ต้องปลอมตัวด้วยเหรอครับเนี่ยปลอมตัวทำไมครับ
ป
ใช้คำว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่านะน้อง
ๆครับ
ใช่ครับ
ไม่คือจะปลอมตัวกันทำไมอ่ะ
ตั้งสิครับ
ๆอย่างที่บอกว่าครอบครัวเราตอนนี้แยกออกมาจากครอบครัวโลเปสแล้วครับเลยต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะจำเราได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ
ไอ้สมิธโลเปสมันเฮี้ยครับ
อย่าไปว่าอย่างนั้นเลยครับ
ไปว่าเขาทำไมล่ะ
ยังไงก็คือคนในครอบครัวด้วยกันมาก่อนครับ
แล้วว่าคันนั้นจอดไม่สวยแล้วอ่ะ
ให้คันนั้นไปจอดมุมอื่นได้ไหมครับ ออกไปติดแน่ๆเลย
คันนั้นจอดไม่สวยแล้วนะ
ถ้าออกไปติดแน่ๆเลยนายขยับรถให้คนอื่นออกด้วยสินายอย่าบล็อกดินายอย่าบล็อกไลน์กันสิ
ไม่สวยแล้วอ่ะ
เออเพื่อนๆครับที่เอาเหยื่อไปเอาปลาให้กูด้วยครับ
ก็ให้ปลาเขาไปสิเขาปลดล็อกรถให้เรา
เราต้องแบ่งปันป่ะครับ
เออครอบครัวเราก็ทำทุกอย่างเพื่อแบ่งปันคนอื่นอยู่แล้วนะครับ
ผมว่าให้ให้คนข้างหลังได้ดีกว่าไหมครับ
ผมไม่เข้าใจครับว่าทำไมถึงพูดมามา
ว่าแต่แล้วพี่บ่าววีไม่เปลี่ยนเสื้อเหรอครับเปลี่ยนแค่ทรงผมเหรอลูกมึงถ่ายรูปเนี่ยคนอื่นเลยเดือดร้อนกันหมด
ขายปลาต่อครับ
โอ้ยเหี้ย ต้องอยู่อย่างนี้สิบหกชั่วโมงเลยวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเข็ม
สู้ๆครับ
สู้ๆผมกับพี่ไม่ใช่สิบห้าหรอ
ไอ้เหี้ยกูตายได้นะเว้ย
พี่เราหนีกันอย่างงี้ผมว่าไม่น่าใช่พวกเราป่ะพี่
มือกูพองได้เลยนะเว้ย
ต้องไปรายงานตัวล่ะ
ฮะ
อ๋อหมายถึงว่ารายงานกับครอบครัวเก่านะครับ
อ๋อ
ให้เขายังรู้ว่าแบบเรายังมีชีวิตอยู่ครับ
เช็คดูไง แต่มึง
ใครมาปะมีเสียงรถใครมาปะ
ไล่โรนี่นี่ใครครับ
ไม่ทุกคนใจเย็นๆ ทุกคนเหมือนว่ากลัวใครมาจับเลยอะ
ไม่ไม่ได้กลัวครับ
สเตฟาน
พวกผมเป็นครอบครัวสนุกสนานอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ ตื่นเต้นที่จะได้ตกปลาครับ
ใช่
อ๋อเราชื่อเตฟาน
ขอแบบเซลเซลฟี่ได้ไหมคะ
ห้าสี่
ไม่ไม่ได้ครับ
ผมพวกผมไอ้กล้องครับ
เป็นคนขี้อายครับ
เดี๋ยวไอ้สมิธโลเปสมาทวงเงินครับ
เฟี้ยว
โอเคครับไปด้วย
เฮ้ย
เชี่ยหน้าพงหน้ากากดำน้ำมาด้วยวะเผื่อกันบูด
ไม่รู้อ่ะพี่
เผื่อมันแบบมันมันเข้ามาชุดเดียวกูไปกูหายเลยอะ
พี่ดาจิมครับ
จ้าจ้า
กระเป๋าอะไรครับ
ให้เขาไปเลยจ้าปลาไม่อยากได้นะให้ให้พี่บ่าววีก็ได้
กระเป๋าอะไรครับ กระเป๋าอะไรครับ
อ๋อกระเป๋าห้าสามหกครับ
ต้องเอาไว้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ของดีครับ
เดี๋ยวครับแบ่งปันเดี๋ยวครับแบ่งปันนะครับ
เหลืออีกแค่อันเดียวครับ
อุ้ยเบ็ดแตก
มีพี่ผมมี
ของเก็บ
ครอบครัวเราแบ่งปันครับพี่มีอะไรบอกได้ครับมีอะไรบอกมีอะไรบอกได้ครับ
คุณคุณเอาปลาไหมครับ คุณกระเป๋าอะไรครับ คุณกระเป๋าอะไรครับ
ห้าสิบสองค่ะห้าสิบสองค่ะ
เอออย่าว่างั้นงี้เลยครับ ขอเบ็ดได้ไหมฮะ
เฮ้ย พี่เป่าอะไร
กระเป๋าอะไร
ขอบคุณครับ กระเป๋าห้าสามหกครับ
ห้าสี่ห้าสี่
เออมีเบ็ดแล้วขอเหยื่อด้วยครับ
ได้ค่ะได้
ขอบคุณครับ สนใจมาอยู่กับครอบครัวเราไหมครับ
เอาครัวโลเปสเหรอครับ
เออคิดเต็นเส้นครับ
ชื่ออะไรคะอ๋อ
คิดเต็นเส้นครับ
แยกแยกก็ออก
ใช่ครับครอบครัวโลเปสแยกมาแล้วครับ
นเรียกยากจังอ่ะคริสเตนอะไรนะ
งั้นถ้าเกิดคริสเตนเส้นเรียกยากคิสมีก็ได้ครับ
เฮ้ย
โอ้ย
โทษทีครับ ส่งมาขนาดนี้จะไม่เล่นก็ไม่ได้ครับ
สายไทยลีก
เห็นทวิตต้องดูเลยอ่ะ
อะไรอะเมื่อกี้
อันนี้อันนี้พวกดูไว้ที่โดนไล่อยู่ปะ
ใช่ครับ อันนี้น่าพวกดูไว้ครับพี่
เว้ยพวกดูไว้พวกน่ารังเกียจพวกรุนแรง
พี่ขอเยอะหน่อย
ทำไมเขาโดนไล่เหรอครับ
เป่าอะไรเป่าอะไร
ทำไมเขาโดนล่าล่ะ
พวกนั้นพวกป่าเถื่อนครับ
อ๋อ
ไม่ไหวครับ พวกดูไว้อันตราย ขี้ขโมยด้วยครับ ครอบครัวเราโดนเขาขโมยของเป็นประจำ
เช่นอะไรครับพี่เขาขโมยอะไรมั่งครับ
ก็ทุกอย่างที่มันขโมยได้แหละครับ ไม่รู้อดอยากมาจากไหน ใช่ครับ
เลยยิ่งหัวโจกแม่งนะจะบอกให้ หัวโจกชื่ออะไรครับพี่
คนเด็ด
ไอหัวแหลมมาก
ใคร เอฟ แปด
หัวอะไร
เอ้ยเฮ้ยบี
ใครมา
นี่คนในครอบครัวเราหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้คนในครอบครัวพี่หรือเปล่าครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้ใช่หรือเปล่าคะใช่ญาติไหมคะ
อันนี้ อันนี้
ชื่ออะไรอ่ะนายใครอ่ะ
ชื่ออะไรคะ
เจไดนายเหรอ
สวัสดีครับ
โอ้โหชัดเลยเจไดนายเองเหรอเจได
ว่าไงครับ
นี่นายไปช็อตผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เทรนมาแรงดีครับ ตอนนี้
โอ้นายไวว่ะ
อันนี้งานงานแก๊ง
ไม่พี่ครับพี่เจไดนี่พี่ดาจิมไงพี่
งานแก๊งอะไรเหรอครับ
เราว่านายจอดรถไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เราไม่มีแก๊งนะเราเป็นครอบครัวครับ
ไม่มีแก๊งครับ
เฮ้ยแยกกันดีกว่ารถมัน
ฉันฉันว่านายนายขยับรถนิดนึงดีกว่าเจได
ฉันเห็นด้วยนะนายเอารถไปจอดมุมอื่นไปมันเริ่มเยอะไปแล้วตรงเนี้ย ฉันว่าเด่นตรงรถที่จอดตรงนี้แหละ
เริ่มจะเด่นแล้วนะคะ ตรงนี้เริ่ม
แม่ใครเอาใครเอาสามสี่มาวะลงน้ำไปดิ
ฉันว่ารถฉันน่าจะออกไม่ได้แล้วเจไดถ้านายจอดแบบเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวเอา เอ็ม แปดไปมันนั่งได้
ไม่นายนายเอานายเอารถห้าร้อยโลพวกเขาถอยหลังสิแล้วเอารถพวกนายมาอยู่ข้างในสิ
ถ้าแม่งเป็นคนขับกูขอไม่เป็นคน
แล้วรถเรา
ไม่เอารถห้าร้อยโลพวกเขาถอยหลังแล้วเอารถเรามาอยู่ข้างหน้าสิ
ตอนนี้ไฮโลถอยหลังไม่ได้นะครับ
โอ้มาซบรบกวนถอยให้ผมหน่อยนะครับ
เอาไป
ช่วยตกปลาครับ
เอาคันหลังออกก่อน
แค่แค่ถอยหลังนิดเดียวพอครับ
ถ้าคันหลัง
ได้ค่ะได้ได้นะพยายาม
เดี๋ยวขยับให้ก็ได้ครับ
วงปลดล็อก
ปลดล็อกให้หน่อยครับคันสีแดงครับ
ขึ้นขึ้นได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ครับได้แล้วครับ
สามสี่หรือเปล่า
อย่าว่ากันงี้เลยครับคันสีคันสีเหลืองก็ได้ไหมครับ
คันสีเหลือง
งั้นงั้นขอขอคันเหลืองเหลืองคันเหลืองคันเหลืองนี่ของใครครับคันเหลือง
น่าจะคุยข้างหลังอยู่ข้างหลังอยู่ครับใครก็ไม่รู้
เอองั้นงั้นขอคันคันเหลืองนี่มามาปิดแทนได้ไหมฮะคันนี้ล็อกครับคันนี้ล็อก
ตกปลาเดี๋ยวกูหากบกันได้ไว้ไอ้เหี้ย
ชื่อกาสลองค่ะตกปลาครับ ครับ
เจ็ดหกเก้าลูกเจ็ดหกเก้า
แป๊บแป๊บเจ็ดหกเก้า
พี่แต่เราไปขโมยรถเขามาเราจะไม่เอาคืนเขาหรอกครับ
เหมือนจะมีพี่ชายมานะครับจำเสียงรถได้ครับ
โอ้โหเริ่มครอบครัวใหญ่นะครับ
โอ้ยเต็มเต็ม
เริ่มเป็นครอบครัวใหญ่ครับ
นายขับรถมาหน่อย
อยากอยากถ่ายรูปลงอ่ะแล้วบอกว่าอยากโดนจับ
เยอะไปแล้วนะคะ
เจ็ดหกเก้า
โทษทีครับครอบครัวใหญ่ครับ
ครอบครัวใหญ่มากเลยครับ
คุกมันมีไว้ขังคนเลวพี่ผมเลยออกมา
ถูก
อะไรเหรอครับ
อะไรคืออะไรครับ
อะไรครับ
ไม่รู้ครับคุกมีขังคนเร็วแต่ผมไม่ใช่คนเร็วผมเลยออกมาแค่นั้น
นายนายพูดอะไรเนี่ยคุกคุกไม่มีนะที่เนี่ย
พวกเราไม่ค่อยถูกครอบครัว
โอ้ยนุกกู
พี่ไปฟัง
ใช่ครอบครัวคริสเตนเซนของพวกเราไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะครับ
เห็นปะใครก็บอกว่า
ไปฟังเพลงปะ
ไหนมีเพลงให้ฟังด้วยหรอ
ตรงนู้นน่ะนักร้องผู้หญิงอ่ะ
บอกเขาจ้างมาร้องตรงนี้
เรียกเรียก
เรียกมาบอกจ้างมาร้องตรงนี้ให้เงินดี
เขาเขาเขาตกตรงนู้นน่ะดิ
ก็ดิวเลยบอกให้เขายืนตกตรงนี้สิไปดิวมา
ให้เขาตกแบบนั้นแหละ
ให้เขาตกนั้นนะ
ไอ้บอกเขาตกนี้เลยจ้างร้องไปแล้วได้ฟังเพลงกันเพลินเฮ้ยเพิ่งครั้งที่สามเองวะ
ไล่เอาหมุนวะ
มันโดนฮอ
ไม่ไม่
มันไม่ค่อยตื่นเต้นเลยนะครับ
เห็ดเห็ดเห็ดครับ เรียกกูไปทำไมครับเห็ด
ก็ตำรวจไม่เอากูให้กูทำไงอ่ะ
มึงมึงก็ตามหน่อยก็ได้ไหม
บอกบอกว่าเดี๋ยวเอาให้เอาให้อะไรวะ
เหี้ยไม่กูได้หลุดใต้ดินในเมืองก็ได้แล้ว
มีผลผลิตให้กูเลยเหรอ
เออ
ไม่สนใจกูอ่ะ
โอ้โห
บอกเอาให้เอาให้
เฮียเพราะมึงแหละทำคนในครอบครัวโดนจับ
ตำรวจตำรวจมามาปุ๊บนิ่งกิ๊บ
เฮี้ยจริง
แมวตั้งบาท
หินเลยอ่ะกิ๊บเลยอ่ะ
เฮ้ย แอล วี จี รวมแลนเหลือง
มึงตกที่ไหนมึงตกได้สามตัว
ขอขอเลขกระเป๋านะครับ
เฮ้ย แอล วี จี รวมแลนเหลืองเอาไงอะ
ค่ะ
เขาเรียกรวมแล้ววะ
ลุงป่าอะไรพี่
ร้องเพลงไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ห้าสี่
สำลีสำลี
เขาจะของมาเนี่ยแต่งงานกันหรือเปล่านะ
โป่งปะ
สก๊อก
โป่งโป่งพี่โป่ง
ไปปะล่ะเฮ้ยโป่งไปปะล่ะ
ถ้าถ้าจะพารถให้ทักหายูมินะ
โอเค
เฮ้ยถ้าโป่งก็น่าสนใจนะเอาปะ
โป่งไหนอ่ะ
ไม่ไม่เนี่ยแลนเหลืองอะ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 
ไปไหม
เออเขาไม่มีคอนเสิร์ตอยู่แล้วยิ่งเนียนเลย
เออว่าพี่
แล้วเอ๊ะเอ๊ะไหนไหนไหนมึงปลอมตัวแล้วมึงปล้นแม่งในโต๊ะที่ตกปลาดิ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมึงบ้าวะ
เลวคน
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจริง
ตำรวจก็บุญและเหี้ย
เออไอ้เหี้ยเขาอุตส่าห์จะไม่แจ้งตำรวจให้เราช่วยเราไอ้เวน
ใช่ไหม
อย่าทำอย่า
พูดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เขากลัวไปหมดแล้วพี่ครอบครัวจะบอกว่าครอบครัวคิด
เสียเที่ยวเหี้ยเลยเสียเที่ยว
ถ้ามีถ้าคนหนึ่งแจ้งตำรวจน่าจะสนุกนะครับ
ไอ้บางหน้าสนอกูปะ
โอ้
โอ้ยเก่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แค่ตำรวจมาสองคันยังนิ่งเป็นหินกูจะไปดาวสอนอ
พวกนี้แม่งกลัวเฮียกันก็ไม่รู้
เอาขอดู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 ไปให้ไปเด็ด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 ไปขอดูขอดูขอดู
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
สยายโตสยายโตสยายโต
เฮ้ย
สยายโตสยายโต
เฮ้ยเป๋าคุณกระเป๋าอะไรคุณเป๋าคุณผู้หญิงกระเป๋าเป๋าเป๋า
ห้าสิบสอง
ทางนี้ทางนี้เชิญเร็ว
เบียดเบียดเบียด
ไม่แล้วเราจะหนีอะไรกัน
ไปแล้วร้องเลยมันไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมฟัง
ไม่เห็นมีใครมาเลยหนีกันทำไม
เหม็นปลาครับ
ตรงนี้แหละครับร้องตรงนี้แหละ
เด็กเหี้ย
วางนะเว้ยวางสามนะเว้ย
กูเชื่อใจคันนี้กูเชื่อใจคันนี้คันนี้พากูรอดแน่ เฮ้ยแลเหลืองแลเหลือง
หอมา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  หอหมอ
ครับไปเถอะ ไม่อุ่นใจเลยว่ะ
ใครเขาถ่ายรูปส่ง
ใครเขาสรรหาในเวร